น้องๆ คนไหนอยากมีเพชรไปสุ่มของในกิจกรรมต่างๆ ก็อย่าลืมดูช่อง TAO-SI Channel ไม่ว่าจะเป็นการแจกโค้ด Free Fire หรือบัตรการีน่าไม่ว่าจะเป็นการแจกเพชรนะฮะมีแจกกันทุกวันและใครอยากได้แบบนี้นะฮะผมก็อย่าลืมมาดูรายละเอียดกิจกรรมในช่อง TAO-SI Channel กันได้เลย
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องมุมเกมช็อป
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมเต๋านะครับช่อง TAO-SI Channel นะครับผมวันนี้พี่ก็มาอีกแล้วนะครับพร้อมกับกิจกรรมดีๆนะครับผมจากทางช่องนั่นเองนะครับผมและก็นะครับผมน้องๆคนไหนที่กดเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นะครับพี่จะได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมโอเคไหมครับผมสำหรับนะฮะกิจกรรมวันนี้นะครับพี่จะมาแจกโค้ดนั่นเองนะฮะและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพชร Free Fire นะครับผมน้องๆคนไหนอยากได้เป็นเจ้าของนะครับอย่าลืมนะครับมาร่วมกิจกรรมกับช่องพี่นะครับผมกิจกรรมง่ายๆเลยนะครับผมแค่นะฮะ แค่น้องๆนี่นะครับไปดูเลยนะครับผมที่คอมเมนต์พี่นะครับผมในคลิปนี้นะครับคอมเมนต์พี่จะโพสต์ไว้รายละเอียดกิจกรรมนะครับผมก็รายละเอียดกิจกรรมก็คือว่านะให้น้องๆนะครับคลิกเข้าไปในช่อง YouTube เนี่ยนะครับนี่คือช่องใหม่พี่นะฮะผมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผมพี่จะทำการนะฮะสุ่มแจกนะครับในคอมเมนต์นะครับผมใครอยากได้โค้ดอยากได้เพชรฟรีๆนะครับก็อย่าลืมทำตามกันนะครับผมเข้าไปดูคลิปแล้วก็กด Subscribe นะครับพี่จะทำการนะครับสุ่มแจกไปเลยนะครับฟรีๆนะครับผมโอเคไหมฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมพี่ก็จะพามาดูนะครับอัปเดตหน้ากากอันใหม่ที่เพิ่งเข้ามาขายในร้านนั่นเองนะครับแล้วก็นี่นะฮะชุดเทควันโดด้วยครับผมนี่นะฮะ ชุดเทควันโดยังธรรมดาไปนี่ต้องดูหน้ากากนี่อุ้ยหน้ากากยักษ์โอ้โหโคตรเท่นะฮะผมแล้วก็นี่นะครับหน้ากากแบบแนวอวกาศนั่นเองนะฮะน้องๆคนไหนอยากได้แต่ยังไม่มีเพชรเติมนะครับมาทำเลยกิจกรรมกับช่อง TAO-SI Channel นะครับผมรับรองว่ามีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีแน่นอนนะครับผมและก็น้องๆคนไหนที่อยากจะมีอาวุธปืนนี่นะครับผมน้องๆคนไหนดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับพี่แจก item code ไปเลยครับฟรีๆนะครับสามารถคัดลอกแล้วก็ไปใส่ได้เลยนะครับผมลืมนะฮะผม มาเล่นกิจกรรมกับช่อง TAO-SI Channel นะครับน้องๆอาจจะมีนะฮะเพชรไปสุ่มเล่นก็ได้นะครับไปสุ่มอาวุธปืนเล่นหรือไม่น้องๆอาจจะโชคดีได้โค้ดจากทางช่องก็ได้นะครับพี่จะสุ่มแจกนะครับผมนะฮะใครอยากได้แบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ทำตามกติกาที่พี่ได้บอกเอาไว้นะฮะผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับผมติดตามไว้ทุกวันพี่แจกทุกวันแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอน้องๆทุกคนโชคดีนะครับบ๊ายบายเจอใหม่คลิปหน้าครับผม